เดี๋ยวบอสหนิงจะพามาดูปู阿拉สก้านะคะ หรือว่าปูแมงมุมนั่นเองนะคะ ของสเปนขึ้นชื่อมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการต้มแล้วก็วิธีการ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ พอดีบอสหนิงกำลังเตรียมที่จะไปออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าแฟนบอสหนิงน่ะนะคะ เขาได้ ต้มปู阿拉สก้าทิ้งไว้หรือว่าปูแมงมุมนะคะ ที่ทุกคนรู้จัก ของสเปนนะคะ ที่ขึ้นชื่อเลยตัวใหญ่มากนะคะ บอสหนิงก็เลยต้องมาดูให้แฟน เดี๋ยวอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่บอสหนิง มีภารกิจที่จะต้อง เอาปูเนี่ยนะคะ ออกจากหม้อ เพราะว่าปกติแฟนจะทำเอง แต่ว่าแฟนติดงานด่วน แล้วก็เลยฝากให้บอสหนิงเนี่ยนะคะ ดูให้หน่อย แต่ว่าเขาก็ได้อธิบายขั้นตอนไว้แล้ว เดี๋ยวบอสหนิงจะพามาดูนะคะ นี่คือในหม้อนะคะ กำลังต้มอยู่มี2ตัวนะคะ ก็คือ2ตัวนี่ก็คือเต็มหม้อแล้วนะคะ ก็ ภารกิจ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ได้ปู阿拉สก้าหรือว่าปูแมงมุมของสเปนนะคะ ออกมาจาก คุณหม้อนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ ให้เย็นก่อนแล้วค่อยทานนะคะ ปกตินะคะ ที่นี่เขาก็จะทานกันแบบเย็นนะคะ เขาไม่ได้ทานแบบร้อนแบบบ้านเรานะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะชอบเนื้อปูที่ มันเย็นมากกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อปูที่เย็นเนี่ยมันจะได้ไม่มีกลิ่นทะเลมากนะคะ กลิ่นไม่แรงแล้วก็เนื้อจะหวานกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแต่จริงๆแล้วทานได้ทั้งสองแบบนะคะ ทานแบบร้อนๆแบบนี้ที่สไตล์คนไทยชอบ หรือว่าจะทานแบบ พักไว้ให้เย็นก่อนก็ได้นะคะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ เขาบอกว่าต้องใช้น้ำทะเลนะคะ เอามาต้มนะคะ จะอร่อยมากนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะหาได้ แต่ถ้าหาไม่ได้เราก็ใช้น้ำธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะต้มได้เลยนะคะ การต้มเนี่ยนะคะ ก็คือให้น้ำเดือดแบบผุดๆนะคะ แล้วก็เอาน้องปูเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ต้มประมาณสัก 20 นาทีนะคะ หรือว่า 22 นาทีก็สามารถที่จะเอาออกมาได้แล้ว ก็คือน้อง จะพร้อมทานแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะต้มนะคะ ต่อให้เราได้มาแบบเป็นๆ หรือว่าแบบเขาเรียกว่าแบบเป็นๆสดๆเนี่ยนะคะ ก็คือ ควรที่จะทำแบบอะไรให้มันเร็วๆหน่อยนะคะ หรือไม่ก็ ทำให้น้องเนี่ยนะคะ เอาน็อกด้วยความเย็นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แฟนเขาฝากไว้นะคะ